าย
Thank you for this event to share the testimony in here.
ขอบคุณสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะแบ่งปันแก่พี่น้องที่นี่
I want to share a short message thank to all people from all over the world.
ข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณสั้นๆสำหรับทุกท่านในโลกนี้
Thank you for your prayer supporting what happened in the Tham Luang.
ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานของท่านและยังส่งสิ่งของเพื่อสนับสนุนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวง
From the beginning to the end, all of your prayer supporting is very important for us.
ตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนสำเร็จคือจบเหตุการณ์นั้นก็ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากท่าน
We want to say thanks to you in here. You some are praying until right now for them.
ก็ขอบคุณที่ยังอธิษฐานเพื่อเด็กเหล่านี้
Thank you for the people from Thailand and all over the world for the team, and then not only for Adul, for all the 13 people you are loving to show them is very important for us.
ขอบคุณที่ทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะที่ไม่ใช่เฉพาะอดุลเท่านั้นที่ท่านห่วงใยท่านทั้งหลายได้ห่วงใยอธิษฐานเผื่อทุกคนที่เป็นทีมของที่ติดในถ้ำหลวงทั้งหมด
Something you see in here different, but all to us are the same in here.
ดูเหมือนเราแตกต่างกันแต่ความจริงแล้วเราเหมือนกันนะ
This is the will of God.
นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้แก่เรา
Thank you very much to hear.
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์สวยหม่องนะครับท่านเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรพระคุณนะครับซึ่งน้องอดุลก็ได้อยู่ในการดูแลของท่านนะครับขอบคุณมากครับและก็ในโอกาสนี้ก็อยากจะขอเชิญน้องอดุลนะครับตัวแทนสองท่านของทีมนะครับที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างให้กับพี่น้องอดุลครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ใหญ่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับผมดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับแล้วก็ได้มาขอบคุณพระเจ้าได้มาพยานในค่ำคืนวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้รับเชิญมาในงานนี้แล้วก็ได้พบปะกับทุกคนนะครับก็ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับพวกผมทุกคนนะครับ พระเจ้าได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างให้เราทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงมีพลังทรงบริสุทธิ์นะครับ พระเจ้าได้ ทำหลายๆอย่างโดยผ่านในตัวผมแล้วก็ให้คนทั้งโลกได้รับรู้ในสิ่งนั้นนะครับผมก็อยากจะมา เป็นคำพยานให้กับ ทุกคนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ ผมมี พระธรรมที่ผมชอบมากเลยนะครับมีอาจารย์คนหนึ่งได้แชร์ให้กับผมนะครับ พระธรรมนี่นะครับ อยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับพระเจ้าไม่ได้บอกให้เราเป็นทนายคอยต่อสู้คดีพระองค์ไม่ได้บอกให้เราเป็นผู้พิพากษาคอยตัดสินคนอื่นแต่พระองค์ต้องการให้เราเป็นพยานฝ่ายพระองค์ครับ คำว่าพยานคือหมายถึงอะไรนะครับก็คือพยานแค่พูดว่านี่คือสิ่งที่ฉันได้เห็นนี่คือสิ่งที่ฉันได้ยินนะครับคุณแค่บอกเพื่อนของคุณเขาถึงว่าพระเจ้าได้ทำอะไรในชีวิตของคุณเพื่อที่เขานั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาชั่วนิรันดร์นะครับก็อันนี้เป็นบทพระธรรมที่ผมชอบมากเลยนะครับก็อยากจะมาแชร์ทุกคนให้ฟังนะครับ ผม เป็น หนึ่งในนั้นนะครับที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ ก็ ผมได้อธิษฐานมาโดยตลอดนะครับช่วงระยะที่ผม ได้เจอกับประสบปัญหาในครั้งนั้นนะครับ ผม ซึ่งในช่วงนั้นผมไม่มีกำลังไม่มีพลังที่จะเอาตัวรอดนะครับ ผมมีเพียงอย่างเดียวคือการอธิษฐานแล้วก็รอความหวังตั้งไว้ที่พระเจ้านะครับ ผมมั่นใจแล้วก็ เชื่อมั่นว่าพระเจ้า จะทรงช่วยผมและเพื่อนๆทุกคนนะครับเหมือนหัวข้อที่ในงานนี้นะครับแสงสว่างจากปากถ้ำนะครับก็ในช่วงเวลาที่ผมได้พบกับความมืดนะครับ พระเจ้าก็ได้ นำแสงสว่างมาให้ผมและเพื่อนๆนะครับ แล้วผมก็มีความสุขมากๆเลยนะครับที่ ได้ยินว่าทุกคนนะครับได้รักและห่วงใยผมและเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่เป็น แผนการของพระเจ้านะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมและเพื่อนๆคือพระพรของพระเจ้าเท่านั้นนะครับที่ทำให้ผมและเพื่อนๆทุกคนได้รอดชีวิตออกมาได้ ผมก็อยากจะมาบอกทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ในโอกาสนี้อยากจะขอเชิญน้องซันบีนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะพูด
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากมาเป็นพยานให้นะครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็ เคยเป็นโรคลมชักนะครับ ตอนนั้นก็ชอบได้ไปโรงพยาบาลบ่อยมากครับ แล้วก็ ชอบชักด้วยครับ แล้วก็ มีวันหนึ่งนะครับ ผมอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ อธิษฐาน เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ที่โบสถ์ก็ช่วยกันอธิษฐานให้ผมนะครับ แล้วก็นานๆมาก็หมอก็นัดผมไว้นะครับ แล้วผมก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ หมอก็บอกว่า ไม่ค่อยชักแล้วว่าอาการดีขึ้นครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ชักแล้วครับ อยากขอบคุณ พระเจ้ามากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณน้องทั้งสองนะครับน้องอดุลและก็น้องซันบีนะครับได้ขอบคุณพระเจ้านะครับในการช่วยเหลือของพระเจ้าในการรักษาและก็โดยเฉพาะน้องอดุลนะครับเอาเชื่อว่าพระเจ้าช่วยให้น้องนะครับในขณะที่ ทำอะไรไม่ได้เลยตรงนั้นและน้องได้เป็นพยานให้กับพี่น้องได้ยินได้ฟังในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นพระคุณของพระเจ้านะฮะที่น้องได้มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้านะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรน้องๆนะครับและก็ในโอกาสนี้เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับทาง ตัวแทนของผู้ที่จัดงานจะมอบของที่ระลึกให้กับทาง ทีม หมูป่านะครับ ขอเชิญโอกาสนี้เลยนะครับ
ครับเรียนเชิญผู้ปกครองเสกสรรนะครับ ที่จะเป็นผู้แทนของที่ระลึกให้ น้องๆจากทีมหมู่นะครับ ขอตัวแทนน้องๆนะครับที่จะเป็นผู้แทนรับ
ครับ ขอน้องอดุลนะเป็นตัวแทน ครับน้องอดุลครับช่วยเป็นตัวแทนรับเสื้อที่จะ มอบให้กับทีมงานนะครับ ครับเชิญท่านอาจารย์ศิษย์สันนะฮะ ครับสวยมากเลยครับ ครับ ได้เป็นตัวแทนมอบให้นะครับ ครับ ขอบคุณน้องๆ ทีม13หมูป่านะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วม ในงานวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ครับ ครับ